สวัสดีครับ ครับพบพ่อก็ ใหญ่แหล่ เมืองใหม่ใหญ่แหล่สายจวด ครับใหญ่แหล่ออนครัว ออนทั่วนะครับ มันนี้สิ พามาออนทั่ว ดูบริบทนะครับ เพิ่งออกมาครับบ่าย บ่ายตรง เช้านี่อยู่บ้าน เฮ็ดงานอยู่บ้าน ก็เลยออกมา ฮ้อนหลายครับ เมื่อวานนี่ฮ้อนมื้อนี้ก็คือสิ มื้อนี้ก็ฮ้อนกว่าเมื่อวาน แต่ว่าแดด แดดบ่ปานใด แดดอึมครึมนะครับ ห่มขี้เหล็กครับ ต้นขี้เหล็กนี่ต้นเดียว ต้นที่สองอยู่หันตายซื่อๆครับร่วงกิน บ่มีเวียกหยังก็เล่นน้ำแหละแน่นอน ครับ เล่นน้ำเล่นน้ำ ครับโอ้ มะม่วงปุ่มบ่ได้นี่เป็นดอกครับ ออกช่อดอก อ่า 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 ออกช่อดอก ยามนี่บ่ออกช่ออ่านะ หลายเด้อครับกำลังออกโอ้ หดน้ำเขาว่า หดน้ำหดน้ำมันจังติดติด โอ้เป็นหลายครับต้นนี้ถ้ามันติดนี่ ว่ามันต้นม่วงปุ่มแล้วหรือม่วงกล่องนะ มีแต่กาในเบิดละม่วงครับ กาใน เบเกอร์ ให้ไดน้ำก่อนครับ ไดน้ำก่อน น้ำล้นถัง เอาใส่ดูก็ล้นถัง ต้อง หมุนนี่เปิด เปิดประตูน้ำ เสียงใด ใดดัง นกเขาหลายครับ ไดน้ำมัน เป็นไดบ่ออโต้ครับเลย เฮ็ดอ่า สปริงเกอร์ ติด สปริงเกอร์สามตัวครับ ซอยเหลือ คือเราสิเปิดสปริงเกอร์ไว้ตลอด ครับนี่ แต่ตัวนี้เอา ให้ต้นมะนาวกับมะม่วงครับ อ่ะ ตัวนี้ ต้นมะมี่กับข่า กับต้นกล้วย คือประสงค์ตัวนี้คือเฮาสิ ซอยเหลือเวลาเฮาหลง หลงเปิดหลงปิดเพราะออโต้นี่ยามมัน อันนี้ ครับ ตัวนี้ก็สิเปิดคือกันครับ อ่ะตัวนี้ อ่าเปิดเนี่ย เริ่มเปิดเข้าน้ำมันสิไหลตัวนี้สายยาง มันจะไปต้น ต้นไผ่ต้นนั้นครับตัวนี้เขาก็คอยลง มันจะได้อยู่ทั้งหมดนี่ หนึ่งสอง สามสี่ มันจะได้อยู่ สามสี่จุด สปริงเกอร์สองจุดมันก็สิเบาลงเห็นบ่ครับ เบาลง แต่มันก็ทำให้เฮา ได้น้ำครับ ต้นก็ระวังต้นมะม่วง กำลังออกดอกครับมะม่วง กับต้นบักนาวใหญ่ แล้วก็นี่ครับนี่ เฮาเฮาเฮาเสียได้อีกนี่คือ <coughs> เฮาใส่ได้น้ำ ใส่ กอไผ่นี่นะครับ ก็ประโยชน์มันมีครับ หกไรครับนี่นี่นี่ขั้นสิตัดกับบ่ได้ดอก สู้บ่ได้ เห็นบ่ครับนี่มัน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 ก็ มันก็สามารถสิซึมเข้าไปได้นะครับ มันก็สิได้อยู่สี่จุด สี่จุดที่เฮา เฮาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้สบาย ครับ ดูสายยางเฮาก็ ค่อยย้ายนะครับ สิย้ายมาเบิดล่ะครับนี่มีต้นมะม่วงบักเขียบ อ่ะย้ายมา กอไผ่แถวนี้ครับนี่ แม่นเบิดครับนี่ มันสปริงเกอร์เขาก็ปล่อยไปเรื่อยๆให้มันไหลอยู่ อ่ะ เฮาเปิดเต็มที่นี่ จะปิดน้ำนี่ก่อน ให้มัน ขึ้นไปเต็มที่เลยครับ ตัวนี้มันเป็นท่อยาวท่อ ทรงหกหุนมันหน่อย ได้มาตั้งแต่ ได้มาตั้งแต่บาดาลครับ พอเราเลยปิด ปิดประตูน้ำให้เข้าน้อยหนึ่ง ให้มันส่งลงท่อนี้เต็มที่แน่เพราะว่ามันได้ปั้นน้ำออกไปครับ ปั้นน้ำออกไป อาจจะรอจะข่าวครับ อ๋อ